อันนี้ก็ลงมาเก็บดิน เก็บดินในก้นบ่อ ที่มันขุดบ่ถึง บ่ได้สเปค ต้องเอารถลงมาเก็บอีก ที่บริษัทร่วมมาขุดแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับ แต่ว่าความลึกมันบ่ได้ ก็เลยต้องเอารถลงมาเก็บอีก อยู่เกือบ 50 เซน ประมาณ 30 เซน ถึงจะถึงระดับมัน ต้องเอารถลงมาเก็บ ครับ ก้นหนอง ความสูง ความลึก แถวๆ นี้อยู่กับประมาณ 3 เมตร ไล่เก็บออก ท่านถึงอยู่ประมาณ 30 เซน ต้องลอกออก แดดก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักเลยพี่น้องเอ้ย บ่งบ่ลงเลย บรรยากาศ พาลงมาเบิ่ง อยู่ในฮูหนอง ในก้นหนอง แทรกเตอร์ดันปรับให้มันเสมอ รถจะได้แล่นสะดวก ไปลอกไล่มาแต่พุ้น เปิดมาแต่พุ้นอีก ขุดลอกแก้มลิง ตัวนี้เก็บตก ตัวนี้เก็บตก ฟังแล้วหมดแล้วพี่น้อง แล้วพุ้นก็สโลป พุ้นฟังพุ้น สโลป อันนี้เหลือแต่สโลป กับจงทางไปขึ้นแน่ บ่ได้บ่ถึงก็จะได้ไล่เก็บอีกไปเรื่อยๆ แล้วก็สิมาวัดอีก กรมทรัพย์ก็สิมาวัดอีกเทื่อนึงก็น่าจะจบ เดี๋ยวมาวัดเบิ่งว่าหม่องใดยังสูง หม่องใดยังต่ำ กรมทรัพย์ก็สิมาวัดกับเพิ่นเรื่อยๆ นี่ขุดแล้วสิก็ต้องมาวัดเช็คอีกเทื่อนึงก็คือจบ เก็บออกแล้วก็แล้ว ถ้าหม่องใดบ่ทันได้เก็บก็ หม่องใดขุดแล้วทีหลังก็ต้องไปเช็ค ไล่เช็คอีก มีสองสามจุด บางคนละแล้วทีหลัง เมื่อวาน บางคนต้องมาจับพิกัดอีกว่ามันขุดถึงพิกัดบ่ ความลึกได้บ่ ถ้าความลึกได้ก็โอเค ถ้าความลึกบ่ได้ก็แบบนี้ล่ะ เก็บตกไป สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า ท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับ